ล่าสุดกกต.เล็งยึดเงินกู้ 191 ล้านธนาธร เข้ากองทุนพัฒนาพรรคการเมือง เมื่อวันที่ 23 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้ส่งบัญชีและงบแสดงฐานะทางการเงิน รวมทั้งเอกสารการเงินของพรรค เพื่อดำเนินการเรื่องการชำระภาษีมายังสำนักงานกกต.เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา หลังถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค กรณีกู้เงิน 191.2 ล้านบาท ขณะนี้เจ้าหน้าที่กกต.กำลังรวบรวมเพื่อส่งให้กับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ดำเนินการชำระบัญชีให้เสร็จสิ้นตามพรบ.พรรคการเมืองมาตรา 95 โดยจะใช้เวลาชำระบัญชี 180 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งจากนายทะเบียนพรรคการเมือง และขยายได้อีกไม่เกิน 180 วันหากไม่เสร็จ เบื้องต้นสตง.จะประเมินยอดเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อน และเมื่อหักหนี้สินและค่าใช้จ่าย รวมถึงเงินกู้ 191.2 ล้านบาทด้วย หากยังมีทรัพย์สินเหลืออยู่เท่าใด ก็ให้โอนแก่องค์กรสาธารณกุศลที่ข้อบังคับพรรคกำหนด โดยอดีตพรรคอนาคตใหม่ได้กำหนดองค์กรสาธารณกุศลไว้เป็นมูลนิธิกระจกเงา ทั้งนี้สำนักงานกกต.อยู่ระหว่างพิจารณาว่า เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคโดยมีเหตุผลว่าเงินกู้ 191.2 ล้านบาท เข้าข่ายเป็นการรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด โดยรู้หรือควรรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 72 พรบ.พรรคการเมือง จะถือว่าเงินกู้ดังกล่าวต้องถูกยึดเข้าเป็นของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองตามมาตรา 78 วงเล็บ 6 ซึ่งส่วนนี้อาจจะต้องฟ้องร้องให้ศาลเป็นผู้วินิจฉัยด้วยคำประกาศของเนวินชิดชอบ คำประกาศของธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ คำประกาศในเชิงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก อันมาจากนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ในนามของคณะก้าวหน้าอาจเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะว่าเป็นการเรียกร้องโดยตรงและท้าทายอย่างยิ่ง ต่ออำนาจและบารมีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระนั้นความตื่นเต้นนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาในทางการเมือง เพราะว่าเมื่อเดือนธันวาคม ปี 2562 กระหึ่มแห่งเสียงออกไปออกไป อันดังมาจากแฟลชม็อบ ณ ลานสกายวอล์กแยกปทุมวันก็หมายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยิ่งแต่ละแฟลชม็อบของนักเรียนนักศึกษา ในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม ปี 2563 ยิ่งดังกึกก้อง คณะก้าวหน้าเพียงแต่นำมาจัดระเบียบเป็นโรดแมปเท่านั้น ข้อเสนอในเชิงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก ก็เช่นกันกับคำประกาศในเรื่องของปิดเมือง อันดังมาจากเพจลุงเนวินของนายเนวินชิดชอบนั่นเอง หลายคนอาจจะหัวเราะ เพราะนายเนวินชิดชอบเป็นใครก็แค่เจ้าของสโมสรฟุตบอลหนึ่ง เจ้าของสนามแข่งรถคันหนึ่งที่บุรีรัมย์ แต่แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดก็เห็นด้วย แต่แล้วก็ไม่เพียงแต่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้น หากที่จังหวัดอุทัยธานีก็ประกาศปิดเมืองในแบบเดียวกัน ยิ่งกว่าหลายจังหวัดก็เริ่มปิดด่านก็เริ่มปิดเมือง ในที่สุดกรุงเทพมหานครก็ดำเนินมาตรการปิดเมือง ในกระสวนเดียวกันกับที่ลุงเนวินเคยนำร่องมาแล้วที่จังหวัดบุรีรัมย์ คำว่าปิดเมืองก็กลายเป็นกระแส มีความเป็นไปได้ที่จะต้องปิดเมืองกันทั้งประเทศ ถามว่าคำว่าประกาศปิดเมืองของนายเนวินชิดชอบ เป็นเรื่องที่ท้าทายและแหลมคมหรือไม่ ในทางการเมือง แหลมคมและท้าทายต่อมหาดไทยอย่างแน่นอน อาจแหลมคมในตอนแรกที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่ในสถานะเป็นหัวหอกนำร่องไปก่อน แต่เมื่อมีจังหวัดอุทัยธานีตามก็เริ่มกลายเป็นเรื่องปกติ คำถามอยู่ที่ว่าเขาประกาศเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะค่อยได้รับการยอมรับเหมือนคำประกาศของนายเนวินชิดชอบหรือไม่ จำเป็นต้องร้องเพลงรอ เพราะเป็นเรื่องใหญ่กว่า ธนาธร ปิยบุตรนำทีมก่อตั้งคณะก้าวหน้าสานต่ออุดมการณ์อนาคตใหม่ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม นายปิยบุตร แสงกนกกุล อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ แถลงการณ์ถึงการตั้งคณะก้าวหน้าว่า ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่ กรรมการบริหารพรรคทุกคนก็รวมตัวกันก่อตั้งคณะก้าวหน้า หรือ Progressive Movement เพื่อตอบสนองไม่ให้ความต้องการการยุบพรรคนั้นทำได้สำเร็จ นอกจากนี้จะได้เห็นทุกตัวละครมากขึ้น เพื่อรณรงค์ในเรื่องต่างๆทั่วประเทศ ผ่านคณะก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง คณะก้าวหน้าจะทำให้เห็นว่าแม้พรรคอนาคตใหม่จะถูกทำลาย แต่ก็จะฟื้นขึ้นมาได้เหมือนกับนกฟีนิกซ์ และไม่มีช่วงไหนเหมาะสมเท่าช่วงนี้ที่จะได้มีโอกาสสถาปนาอำนาจนำแบบใหม่ ที่จะปักธงความคิดก้าวหน้าแบบใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคมต่อไป ร่วมเดินทางไปกับคณะก้าวหน้า ร่วมรณรงค์สังคมก้าวหน้าและก้าวไกล เพื่ออนาคตใหม่ของพวกเรา นายปิยบุตรกล่าวถึงการดำเนินการของคณะก้าวหน้าว่า คณะก้าวหน้าตั้งใจปักธงความคิดก้าวหน้าให้กับสังคมไทย สร้างพลเมืองก้าวหน้าที่มี3ภารกิจหลัก คือสร้างเครือข่ายทั่วประเทศไทย รณรงค์ทางความคิดทั่วประเทศไทย รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่น ทุกระดับทั่วประเทศไทย โดยสัญลักษณ์ของคณะก้าวหน้าต้องการให้เห็นว่า กจุดที่มีวงกลมล้อมรอบนั้นสามารถออกนอกกรอบได้เพื่อความก้าวหน้า ทั้งนี้คณะก้าวหน้าได้แบ่งคณะทำงาน และเครือข่ายไว้ครอบคลุมทุกภาคทั่วประเทศไทย พร้อมตั้งเครือข่ายทั้งข้าราชการ และกลุ่มนักธุรกิจที่จะมาร่วมกันหารือเดินหน้าทางความคิดไปด้วยกัน รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายกลุ่มนักศึกษาคนรุ่นใหม่ด้วย นอกจากนี้จะสร้างโรงเรียนของผู้ไม่ยอมจำนน จัดงานวัฒนธรรมทางด้านงานสัปดาห์หนังสือและงานเสวนาเป็นต้น นอกจากนี้คณะก้าวหน้าจะใช้ช่องทางออนไลน์ทุกรูปแบบ ในการเผยแพร่ข่าวสารและงานประชาสัมพันธ์ของคณะก้าวหน้าโดยรณรงค์ 12 ประเด็นพื้นฐานอาทิ ประเด็นการศึกษารัฐสวัสดิการ การทลายทุนผูกขาด และการปฏิรูปกองทัพเป็นต้น ธนาธรซัดบิ๊กตู่ล้มละลายทางการเมือง ประชาชนไม่เชื่อมั่น ปมแก้โควิด-19 ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่พร้อมด้วย นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ และนางสาวพรรณิกาวานิช อดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่ แถลงเปิดตัว คณะก้าวหน้า ผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ ยืนยันจะเดินหน้าทางการเมืองภาคประชาชนต่อ โดยจะรณรงค์ 12 ประเด็นใหญ่เช่น เรื่องการปฏิรูปการศึกษา การผลักดันรัฐสวัสดิการ การปฏิรูปกองทัพ และการกระจายอำนาจเป็นต้น ทั้งนี้คาดหวังสร้างพลเมืองก้าวหน้า และปักธงทางความคิดให้กับคนในสังคม โดยเนื้อหาหลักของการเปิดตัว นอกจากจะระบุถึงแผนการเคลื่อนไหวในอนาคต ยังพูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ซึ่งนายธนาธรมองว่า 3 เดือนที่ผ่านมารัฐบาลไม่มีศักยภาพในการบริหารงาน และไม่เข้าใจวิธีการสื่อสารกับประชาชน พร้อมวิจารณ์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีล้มละลายทางการเมือง เพราะไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้ ทั้งนี้นายธนาธรยังเสนอโรดแมปการแก้ปัญหาในภาพรวม โดยขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่ง จากนั้นให้สภาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีใหม่ โดยมีภารกิจ2อย่างที่ต้องทำให้เสร็จภายใน1ปีคือ เร่งแก้ปัญหาโควิด-19 ฟื้นฟูประเทศ และเป็นเจ้าภาพในการแก้รัฐธรรมนูญเริ่มจาก ยุบศาลรัฐธรรมนูญ ยุบคณะกรรมการเลือกตั้ง หรือกกต.และยุบวุฒิสภารวมถึง ยกเลิกกฎหมายเรื่องการนิรโทษกรรมให้คสช.และแก้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับสามารถทำได้ง่ายขึ้น พร้อมทั้งขอให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.
นายธนาธรย้ำว่าข้อเสนอทั้งหมดไม่ใช่การชิงอำนาจทางการเมือง แต่นี่เป็นข้อเสนอเพื่อพาประเทศไทยไปข้างหน้า เนื่องจากตัวเองและพวกถูกตัดสิทธิทางการเมือง 10 ปี จึงไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน สำหรับการเปิดตัวพรรคก้าวหน้านอกจากทั้ง 3 คนแล้ว จะมีอดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกตัดสินทางการเมือง อีกจำนวนหนึ่งมาร่วมด้วย รวมถึงยืนยันว่าการเคลื่อนไหวในนามคณะก้าวหน้าสามารถทำได้ไม่ทับซ้อนกันกับการทำงานของพรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นพรรคที่อดีตสสอนาคตใหม่ย้ายไปสังกัด มั่นใจว่าจะไม่กระทบกับการถูกตัดสิทธิทางการเมือง เพราะศาลรัฐธรรมนูญสั่งห้ามสมัครรับเลือกตั้ง ห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ห้ามครอบงำพรรคการเมือง ห้ามตั้งพรรคการเมืองเท่านั้น แต่ยังมีเสรีภาพทางการเมืองอื่นๆธนาธรวิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจไทยทรุดหนัก เหลื่อมล้ำสูง ทุนผูกขาดครองเมือง เมื่อวันที่ 20 มีนาคมนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้ไลฟ์ทางเฟซบุ๊กบรรยายทางไกลในฐานะอาจารย์พิเศษ ในหัวข้อทางเลือกของคนรุ่นใหม่กับเศรษฐกิจไทยที่ยังไม่มูฟออน ให้กับนักศึกษาโครงการเศรษฐวิจัย คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยพูดถึงสิ่งที่นักศึกษาที่เข้าร่วมการบรรยายในวันนี้จะต้องเจอในอนาคต ซึ่งเกิดจากปัจจัย 3 ประการอันได้แก่ 1 ภาวะเศรษฐกิจมหภาค 2 โครงสร้างอำนาจ ปัญหาทางการเมือง โครงสร้างทางเศรษฐกิจ และ 3 เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป นายธนาธรกล่าวว่าในด้านเศรษฐกิจมหภาค เศรษฐกิจปี 2563 เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มถดถอยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีไวรัสโควิด-19 หรือไม่ และสถานการณ์ของโควิด-19 ก็กำลังมาซ้ำเติมสถานะของเศรษฐกิจไทยให้เลวร้ายลงไปอีก แน่นอนว่าจะเกิดผลกระทบโดยตรงต่อการจับจ่ายใช้สอย จะนำมาสู่การลดลงของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศในปี 2020 การส่งออกที่เป็นที่พึ่งของเศรษฐกิจไทยมาตลอดก็ติดลบ เป็นผลมาจากสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งผ่านไป เมื่อการส่งออกซึ่งไม่ได้ดีเป็นทุนอยู่แล้วเมื่อเจอกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงและการบริโภคที่ลดลงเศรษฐกิจไตรมาสที่ 1-2 และอาจจะ 3 ด้วย จะติดลบแน่นอนในกรณีที่ดีที่สุดคือจะกลับมาได้ดีในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 หลังการยึดอำนาจรัฐบาลประยุทธ์ 1. เสนอเศรษฐกิจโมเดลประชารัฐ ด้วยความเชื่อที่ว่ากลุ่มทุนใหญ่กับภาครัฐร่วมกันออกแบบและจัดการนโยบาย จะดึงให้กลุ่มทุนขนาดกลางขนาดเล็กและประชาชน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ หลักคิดคือ กลุ่มทุนใหญ่เป็นหัวหอกทางเศรษฐกิจ เปิดเสรีดึงกลุ่มทุนต่างชาติเข้ามาลงทุน และการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดูแลคนยากไร้ แต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แนวโน้มที่น่าจะได้เห็นมีอยู่ 4 ประการคือ 1. การให้ทุนใหญ่กำหนดทิศทางประเทศ จะทำให้เกิดการผูกขาดทางเศรษฐกิจที่มากขึ้น 2. อำนาจที่มาจากการแต่งตั้ง การทำรัฐประหารสูงกว่าเสียงประชาชน ทำให้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมรุนแรงมากขึ้น 3. แนวคิดที่พึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติเป็นหลัก จะทำให้ประเทศไทยเติบโตแบบไร้เทคโนโลยีและ 4. การกดทับกีดกันเสรีภาพจะนำไปสู่อุปสรรคในการพัฒนามนุษย์และนวัตกรรม นายธนาธรกล่าวนายธนาธรกล่าวว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วอื่นๆ กลุ่มทุนขนาดใหญ่จะทำธุรกิจเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ OEM หรือสินค้าที่ต้องใช้นวัตกรรมขั้นสูง ทำการแข่งขันในตลาดโลก ไปช่วงชิงส่วนแบ่งมูลค่าในตลาดโลกกลับเข้ามาในประเทศไทย ในขณะที่สินค้าพื้นฐาน สินค้าขั้นปฐมภูมิ สินค้าทุติยภูมิควรเป็นโอกาสของกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก ซึ่งในโมเดลเช่นนี้ต่างหากที่จะสามารถนำไปสู่การดึงให้กลุ่มทุนขนาดกลาง ขนาดเล็ก และประชาชนได้รับส่วนแบ่งทางเศรษฐกิจได้อย่างถ้วนหน้า แต่ในกรณีของประเทศไทย กลุ่มทุนใหญ่เลือกที่จะครอบครองตลาดสินค้าปฐมภูมิ ทุติยภูมิและมาเบียดบังผู้ประกอบการในสินค้าขั้นพื้นฐาน สิ่งนี้นำไปสู่คำถามต่อไปว่างบประมาณที่มีอยู่ในประเทศควรต้องใช้เพื่อใคร การเอื้อประโยชน์ที่ตนพูดมา มีต้นทุนจากภาษีของประชาชนทั้งนั้น ไม่ว่าจะในรูปแบบของงบประมาณที่ต้องจ่ายไป หรือรายได้ที่จะหายไปของรัฐจากการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุน คำถามคืองบประมาณของประเทศที่มีอยู่ 3.3 ล้านล้านบาท มีส่วนที่เป็นงบผูกพัน 2.1 ล้านบาท เป็นงบประมาณที่รัฐบาลออกแบบเองได้ 1.2 ล้านล้านบาท ถ้าเราเอางบส่วนนี้มาดูแลคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่คนส่วนน้อยของประเทศ ประเทศของเราจะก้าวไปไกลได้มากแค่ไหน